เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยทำเลดี ติดถนนสองด้านนะครับ หลังนี้มีพื้นที่เหลือรอบบ้าน ตัวบ้านยังสภาพดีพร้อมอยู่ครับ สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางวา บนพื้นที่ดิน แปดสิบ ตารางวาครับ ตัวบ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ ขออภัยครับ ตัวบ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร บนพื้นดิน แปดสิบ ตารางวาครับ หลังนี้สามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้ครับ ดาวขั้นต่ำที่ สามแสน ผ่อนขั้นต่ำที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ระยะยาวๆครับ สอง ปี อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดอุดร เดินทางเข้าออกสะดวกเข้าออกได้สองเส้นทางครับ อยู่บ้านค่ายเสนีครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยว แต่ไม่แออัด ต้นไม้เยอะ บรรยากาศดี ร่มรื่น โปร่ง โล่งสบาย มีพื้นที่เหลือรอบบ้านเลย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ